ตอนนี้
Delivery วันนี้ไม่มีถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันนี้เราโดน จี พี ในห้างอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย เราโดน
โอ้
Food Cost สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราโดนแรงงาน ยี่สิบ เราโดน จี พี สามสิบ นี่ไม่รวมค่าการตลาดไม่รวมค่าน้ำไฟที่แพง
อืม
เอฟ ที สูงขึ้นกำไรของร้านอาหารวันนี้เอาจริงๆถ้าไม่ได้เก่งก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับร้านก็เลยพยายามเพิ่มราคาเท่าที่จะเพิ่มได้แต่ลูกค้าเองเงินในกระเป๋าก็
อืม
ไม่ค่อยเหลือถ้าฉันจะจ่ายมากกว่านี้
อืม
ฉันก็จ่ายไม่ไหวแล้วนะ
ครับในฐานะถ้าเราเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปมันต้องยังไงบ้างตอนนี้
Mission to the Moon. Continue with your mission.
คือเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ มีคนทำเยอะมาก นะ
เจ็ดแสนราย
เจ็ดแสนรายก็เรียกว่าน่าจะเป็นเกือบเกือบหนึ่งในสี่ของ เอส เอ็ม อี ทั้งหมด
เอส เอ็มอี มีสักสามล้านรายไหมครับใช่ใช่
ประมาณนั้น ประมาณสามล้านรายนะเพราะหนึ่งในสี่ได้เนาะ
จริงครับ
ถ้าถ้าตัวเลขประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากจริงๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คนทุกวันอยู่แล้วนะครับ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าภาพของความรู้สึกที่ว่าร้านอาหารช่วงนี้มันแบบ มันไม่ค่อยดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากตอนไหน
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับพี่แท็บคือเอาตั้งแต่แบบ
ต่อ
เริ่มโควิดเลยมันก็คืออ่ะมันก็เริ่มไม่ดีจากการที่เราไม่สามารถไปนั่งทานในร้านได้
โอเค อ่าใช่
แต่มันมี engine บางอย่างทำงานได้ engine นั้นก็คือเช่น Delivery
ครับ
คนก็ยังมีกำลังจับจ่ายใช้สอย
อืม
พอหลังจากโควิดมาปุ๊บ engine นักท่องเที่ยวยังไม่มาแต่คนไทยมีกำลังจับจ่ายใช้สอยพอมาช่วงหนึ่งคนไทยกำลังซื้อหดตัว
อืม
นักท่องเที่ยวก็ยังมีเข้ามาอยู่ดีๆวันนี้เราไม่เหลือ engine เลยเรายังนึกไม่ออกเลยว่าเอ้า
อืม
เอ๊ะแล้วมันเหลือ engine อะไรที่มันยังทำงานได้เราเลยเริ่มรู้สึกว่า มันหายไปกันหมดเลย
ทีนี้มันมีมันมีที่ไหนหรือว่า sector ไหนอะไรยังไงที่มันเรียกว่าเห็นผลกระทบชัดเป็นพิเศษไหมครับยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นข่าวเยอะๆก็ที่บรรทัดทองอย่างเงี้ยสมมตินะฮะ
อ่าใช่ใช่
หรืออะไรอย่างนี้ไหมมันมีอะไร
จริงๆบรรทัดทองเรียกว่าเหมือนเป็น กระจกสะท้อนตลาดภาพรวมร้านอาหารแล้วกันครับคือ
ครับ
ช่วงหนึ่งบรรทัดทองก็ไม่ได้บูมขนาดนั้น
อืมอืมอืม
อยู่ดีๆก็มี demand ที่มันเพิ่มขึ้นมาจากกระแสของโซเชียลมีเดียพอ demand มันมากกว่าปกติมันก็เลยมี supply เติมเข้าไปเยอะพอ demand มันเริ่มกลับมาเป็นปกติ supply มันก็เลยโผล่ขึ้นมามันก็เหมือน
อืม
oversupply ก็ทำให้วันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ไปบรรทัดทองแล้วจะประสบความสำเร็จขนาดนั้นซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสถิติการเปิดตัวและการปิดตัวของร้านอาหารมันก็คือตัวเลขประมาณเดียวกัน
อืม
ที่หนึ่งปีแรกที่เข้าไปก็จะเจ๊งไปประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เหลืออีก สองถึงสาม ปีก็จะเจ๊งไปอีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออัตราการอยู่รอดมันอยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดแบบ สามถึงห้า ปีบรรทัดทองเป็นแบบนั้นเลยครับฉะนั้นมันก็ มันไม่ได้น่ากลัว แบบที่คนเขาพูดกัน
อืม
แต่มันแค่เอาภาพรวมทั้งประเทศไทยมาย่อให้บนเหลือถนนเส้นเดียว
อืม
มันเลยเห็นว่าไอ้คนที่เขาขายดีอ่ะ เขายังขายดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
ร้านเจโอยังขายดีหนึ่งนมนัวยังขายดียังมีร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังขายดีแต่แต่คนที่ไม่ใช่ตัวจริงในธุรกิจคนที่ไม่เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรเอาแค่ทำตามกระแสก็ออกจากตลาดไป
ต้นทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะไหมแล้วมันสามารถส่งต่อผ่านราคาได้ขนาดไหน
ต้นทุนที่สูงที่สุดของธุรกิจร้านอาหารนะครับพี่แท็บคือต้นทุนวัตถุดิบถูกไหมครับ
ครับอืม
ก่อนโควิดเราคุยกันว่า food cost จะอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ช่วงโควิดเรามาคุยกันว่า food cost จะอยู่ สามสิบถึงสามสิบห้า เพราะว่าการนำเข้าเข้ามาต้นทุนมันสูงมากขึ้นค่าเงินอะไรก็ตามก็อยู่ประมาณ
อืม
สามสิบถึงสามสิบห้า เมื่อต้นปีผมเพิ่งทำ research กับในเครือข่ายของเราสัก สองถึงสามร้อย ร้านอาหารวันนี้ food cost มันกระโดดไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ
อืม
ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไรบ้างผมว่ามันก็มาจากการ ขึ้นค่าวัตถุดิบของต่างประเทศ
ครับ
มาจากโลกร้อนก็มีผลอยู่ดีๆแบบแซลมอนตายยกบ่อนอร์เวย์อะไรแบบนี้ราคาก็สูงมากขึ้น
อืม อืม
demand ในบางวัตถุดิบที่คนไทยคิดมากอย่างเช่นเนื้อออสเตรเลีย
อืม
เราเป็นประเทศที่นำเข้าเนื้อออสเตรเลียสูงมาก ก็ทำให้ต้นทุนเหล่านี้มันสูงมากยิ่งขึ้น
อืม
และสินค้าในประเทศมันดูโดนสถานการณ์อากาศที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับอันนี้วัตถุดิบคือมันมันสูงมากขึ้น พอสมควรแล้วก็ไม่ได้มีเข้ามาตลอดเวลา อันนี้คือเห็นเลยว่านะวันนี้ต้นทุนสูงขึ้นประมาณปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีอันนี้คือต้นทุนแรกต้นทุนวัตถุดิบ
อืม
ต้นทุนที่สองก็คือต้นทุนของค่าแรงงานวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าแรงงานที่มีทักษะ
อืม
ค่าแรงสูงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเขาเพิ่งประกาศค่าแรงอีกสี่ร้อยบาท
อืม
หลายร้านอาหารก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันจ่ายมากกว่าสี่ร้อยบาทอยู่แล้วไม่น่ากระทบแต่แต่ใช่สี่คนที่เขาไม่เคยได้สี่ร้อยเขาก็ได้สี่ร้อยไอ้คนที่ได้สี่ร้อยอยู่เขาก็ต้องการเป็นสี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยอันเนี้ยเราจะเริ่มได้รับผลกระทบจากค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งปกติร้านอาหารจะอยู่ประมาณสัก
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สุดท้ายค่าใช้จ่ายหลักๆก็คือค่าเช่าครับ
อืม
วันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่าเช่าไม่ได้ถูกอีกต่อไปแล้วในห้างสรรพสินค้าบางที่เท่ากับสิงคโปร์เท่ากับฮ่องกง
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็น revenue sharing แล้วเขาเรียกว่าเป็นจี
อืม
พี sharing คือเข้าใจว่าห้างเองนะวันนี้ เขาก็ เข้ากอง REIT เข้า property fund เขาก็ต้องการผลตอบแทนมากขึ้นปีละ
อืม
เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พื้นที่เช่าเขาเท่าเดิม
อืม
เขาจะสร้างรายได้ขึ้นได้ยังไงเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบ จี พี
อืม
ก็ทำให้วันนี้เราโดน จี พี ในห้างอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย
อืมโอ้
เราโดน food cost สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราโดนแรงงาน ยี่สิบ เราโดน จี พี สามสิบ นี่ไม่รวมค่าการตลาดไม่รวมค่าน้ำไฟที่แพง
อืม
เอฟ ที สูงขึ้น มันก็เลยทำให้กำไรของร้านอาหารวันนี้เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้เก่งก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ละครับ
เพราะฉะนั้นเราสามสิบ สามสิบห้าบวกยี่สิบบวกสามสิบก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ไม่รวม delivery นะครับ
ไม่รวม delivery ไม่รวมค่าแอดมินต่างๆนานาอะไรที่มันเยอะแยะมากมายก่ายกองเงินเดือนของเราของพนักเอ่อของผู้บริหารอะไรถ้ามันเป็นกรณีร้านใหญ่ใช่ไหมเงินเดือนเราเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ไม่รวม จิปาถะไม่รวม ใช่ ใช่ครับ Delivery วันนี้ไม่มีถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราไม่ได้มี
เออ
volume ไปมันทำให้ร้านก็เลยพยายามเพิ่มราคาเท่าที่จะเพิ่มได้เพราะแน่นอนคือส่วนหนึ่งเขารับผิดชอบเองส่วนหนึ่งเขาก็ผลักภาระให้ลูกค้าช่วยรับผิดชอบแต่ลูกค้าเองเงินในกระเป๋าก็
อืม อืม
ไม่ค่อยเหลือถ้าฉันจะจ่ายมากกว่านี้
อืม
ฉันก็จ่ายไม่ไหวแล้วนะ
ครับต่อมีเคสเรื่องราคาที่พอจะแชร์ได้ไหมครับว่าสมมติว่าลูกค้าในตลาดในตลาดหนึ่งเอ่อเขา sensitive กับราคาขนาดไหนเช่นสมมติเราเพิ่มแบบสมมุติว่าเราบุฟเฟ่เราอ่ะปกติสองเก้าเก้าเราเพิ่มเป็นแบบ สามสี่เก้าอย่างเงี้ยมันมันกระทบเยอะไหมสมมติ
อ๋อ ผมว่าในกรุงเทพเนี่ยกำลังซื้อจากค่อนข้างสูงแต่เราไปดูต่างจังหวัดดีกว่าครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าบุฟเฟ่เลขสามนำหน้าหนืด
อืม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 
ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็น chain restaurant คนที่ทำตลาดบุฟเฟ่ทั้งหลายทำไงก็ได้กดให้เลขสองนำหน้า
อืม
ครั้งแรกเขาก็จะเป็นเน็ตสองเก้าเก้าหลังๆเน็ตสองเก้าเก้าไม่ไหวก็จะเป็นเน็ตอาหารสองเก้าเก้าไม่รวมเครื่องดื่ม
อืม
บางทีก็เน็ตสองเก้าเก้าไม่รวม service charge ไม่รวม แวต
อืม
เขาก็จะต้องพยายามกดให้เลขข้างหน้าไปสองเพราะว่าจากสองไปสามในมุมผู้บริโภคต่างจังหวัดผมว่ามีผลเยอะ
อืม
เพราะว่ารายได้เขาไม่ได้เท่ากับคนในกรุงเทพแต่นะวันนี้ต้นทุนเราแบบจากแต่ก่อนหมูละร้อยต้นๆเดี๋ยวนี้หมูโลละร้อยปลายๆจากแซลมอน เรากินปลาส้มกันโลละประมาณสักสามร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้ไปโลละห้าร้อยกว่าบาท
อืม
ทำให้ food cost ถ้าเกิดเป็นตลาดบุฟเฟ่แบบที่เราเห็นสองร้อยกว่าบาทผมฟันธงเลยว่าถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ทั่วไปลงในตลาดนี้นะครับ food cost เจ็ดสิบ
อืม
ยังไงก็เจ็ดสิบ แล้วถ้าเขาเขาปิดร้านสี่ทุ่มเหมือนกับร้านทั่วไป margin ต่อหัวเขาจะต่ำพอ volume ไม่ได้
อืม
ไม่คุ้มค่า operation ละแต่เราจะเห็นว่าตลาดที่เขายังอยู่ได้คือ เขาเป็น volume game
อืม
คือรอบหนึ่งเขาได้จำนวนคนที่เยอะมากแล้วเขาก็เปิดขายตั้งแต่แบบเที่ยงวันยันตีห้าก็ทำให้
อืม
margin ต่อหัวต่ำแต่ก็ได้ volume ที่สูงเกมนี้เอส
อืม
เอ็ม อี ไม่ควรลงไปเล่นด้วย
โอเคสภาพดูหลายคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ก็ออกมาพูดคล้ายๆกันว่ามันก็มีความยากอยู่เนี่ยนะครับแล้วแล้วในมุมมองของคุณต่อเนี่ยคิดว่าแล้วเราจะ
อืม
ในฐานะถ้าเราเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปมันต้องยังไงบ้างตอนนี้
ผมผมว่าอย่างแรกก็คือมันต้องใช้วิชาตัวเบาแล้วล่ะครับอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นอะไรที่มันเป็น
อืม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 
fix เยอะมากผมว่าอาจจะต้องยอมแบบหาทางทำให้มันกึ่งเป็นเรียกว่า asset light อะครับพี่พี่แท็บคือสมมุติเราเช่าตึกหนึ่งอยู่ประมาณแบบ เจ็ดแปดหมื่นบาทแล้วเรามองแน่ๆว่าระยะเวลาอีกสองปีนี้สถานการณ์มันไม่ได้กลับมาเร็ว ผมว่าการที่เราตัดใจแล้วไปหาที่เช่าไม่ไกลในราคาที่ถูกลง
อืม
อาจจะเสียเงินลงทุนตกแต่งนิดนึงแต่ถ้าเราคำนวณตัวเลขพอเป็นเนี่ยผมว่าระยะยาวเราอาจจะอยู่ได้ได้มากกว่าผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่ผมว่าเป็น
อืม
success case ในตลาดวันนี้เจ๊จง
อืมอืมอืม
เรารู้จักเจ๊จงถูกไหมครับแล้วเราก็ตั้งคำถามตลอดว่าเจ๊จงจะอยู่ได้ยังไงเพราะเจ๊จงขายหมูขีดละสามสิบสองบาทในขณะตลาดอยู่ประมาณห้าสิบบาท
ครับ อืม
แล้วเราก็คิดว่าเจ๊จงไม่ได้กำไรหรอกแต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้ารู้สึกว่า ร้านไม่น่าจะได้กำไร เขาจะรู้สึกว่าเขาชนะร้าน แล้วเขาจะไปกินตลอดเมื่อวานผมเพิ่งไปหาเจ๊จงมาผมถามเจ๊ถามหน่อยสิกระทบไหม พี่ต่อเจ๊ ก็เห็นข้างนอกเขากระทบนะเจ๊ขายเท่าเดิมเลยอะ
อืม
เจ๊แล้วคนซื้อเจ๊แค่ขีดละสามสิบสองบาทพี่ต่อแต่พอเขาคิดว่าถูกอะ เขาซื้อเผื่อเยอะขึ้นฉะนั้น basket size เจ๊ประมาณแบบ สามถึงสี่ร้อย บาท แล้วก็สิ่งที่เจ๊ทำโดยที่เจ๊ไม่รู้ตัวคือเจ๊ทำ asset light food cost เจ๊อยู่ประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ดูสูงมาก ค่าเช่าเจ๊ถูกเจ๊ทำ operation ที่ทำให้เจ๊ใช้ครัวกลางโดยให้ซัพพลายเออร์ ตัดแต่งหมูแล้วหมักหมูให้เรียบร้อยเจ๊แค่ทอดแล้วส่งไปทุกสาขาด้วยรถกระบะ ฉะนั้นพนักงานเจ๊สาขาหนึ่งมีไม่เกินสองคน
อืม
Labor Cost เจ๊อยู่ประมาณแบบ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าก็เป็นแค่ล็อกหนึ่งค่าเช่าเจ๊ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทกลายเป็นว่าเราไปเจอ
อืม
business model แบบนี้ที่
อืม
แทนที่จะเอาเงินไปลงกับการตลาดเยอะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าเขามาได้บ่อยๆและเราไปประหยัดส่วนอื่น
อืม อืม
วันนี้เจ๊อยู่ได้ทุกสาขาสบายยอดขายและกำไรสูงมากครับ
อืม
แล้วเราก็เริ่มเห็นตลาดแบบนี้ขึ้นมาอย่างเช่น วัน ทู ทู ร้านกาแฟ
อืม
หรือแม้กระทั่งกระแสล่าสุดที่เครือ Potato Corner ไปเปิดกาแฟ Uno มันเป็น volume game ที่เขาตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทิ้งออกไปผมว่าวิธีนี้ส่วนหนึ่ง
อืม
เราอาจจะต้องเริ่มกลับมามองอะไรที่เราจ่ายเงินมากเกินความจำเป็นแบบ over investment อาจจะต้องมองส่วนนี้ออกไปก่อน
อืม อืมอืม
อันนั้นคือส่วนที่ตัดค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเรามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเรามี fixed cost อยู่แล้ว ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือสร้าง value added add on value บางอย่างที่ต้นทุนอาจจะเพิ่มนิดนึงแต่เราอาจจะเพิ่มราคาขายได้หน่อย
อืม
ลูกค้าก็เต็มใจจ่ายกับเรามากขึ้นโดยที่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแพงมันมีเคสหนึ่ง ชื่อร้านว่าพาสต้าอาม่าครับพี่พี่แท็บเขาก็เป็นเครือข่ายที่อยู่ในเครือข่ายผู้ประกอบการเราเขาก็ปิดร้านร้านหนึ่งตอนโควิดไปแล้วเขาก็มาทำ
อืมอืม
Delivery พอเขา Delivery เขามีต้นทุนใหม่ที่เกิดขึ้นคือ Fixed Cost ในเรื่องของค่า Food Cost อะไรทั้งหลายเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาต้องหาเมนูที่ Food Cost ต่ำ แต่ในใจลูกค้ารู้สึกว่าเมนูเนี่ยมีราคาสูงเขาเลยจับอาหารพวกอิตาเลียนพวกพาสต้าเขาตั้งแบรนด์ชื่อพาสต้าอาม่า twist ความเป็นเอเชียเขาบอกว่าคนไทยยังไงก็ต้องกินรสจัด แต่อาหารฝรั่งเขายอมจ่ายสองร้อยกว่าบาทในขณะที่อาหารไทยเขาอาจจะยอมจ่ายจานละร้อยกว่าบาทเขาทำเมนูอย่างเช่นเขาชื่อเมนูอันหนึ่งสปาเกตตี้คาโบนาร่า ซอสพริกศรีราชาไข่ออนเซ็นเขา add on ซอสพริกศรีราชากับไข่ออนเซ็นไป ต้นทุนถูกมากใส่ในเมนูขายสองร้อยกว่าบาทณวันนี้ยอดขายคือ สองสามร้อย ล้านบาทไปเรียบร้อยละ
อืม
ผมว่ามันก็มีสองอย่างคือถ้าเราไม่ได้เป็นคนสามารถ add on value ลงไปได้เราก็ต้องทำให้ asset light แต่ถ้าเรามี
อืม
fixed cost ที่เยอะเราอาจจะต้องหาทาง add on value ให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่ากับการจ่ายเงินออกไปยังไงคนที่ไม่กินข้าวคนยังไงคนที่ไม่ทำกับข้าวกินเองผมก็เชื่อว่าเขาก็กินนอกบ้านอยู่ดีแต่เขาจะเลือกมากขึ้น
อืม อืม ซึ่งก็แปลว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาดู business model อย่างจริงจัง
ใช่ครับ
ว่าไอ้ต้นทุนที่ใช้อยู่เนี่ยจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าอะไรที่มันพอตัดได้โดยไม่ได้ไปกระทบกับความรู้สึกของลูกค้าหรืออะไรที่เพิ่มได้ แล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากจ่ายเงินมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะฮะใช่ไหมฮะอืม
ใช่วันนี้เราแข่งกับความไม่อยากจ่ายเงินของลูกค้าครับ
อืมอืม
ใช่
Mission to the Moon. Continue with your mission.